โอ้พรวิเศษหากว่ามีจริงสมดังใจ โอ้พรจงเสกให้ตัวฉันนั้นดีทันใด ขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความสุขเงินและทองไหลมาเทมา ขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความสุขเงินและทองไหลมาเทมา โอ้พรวิเศษหากว่ามีจริงสมดังใจ โอ้พรจงเสกให้ตัวฉันนั้นดีทันใด ฉันจะไม่ขออะไรแต่ขอแค่รวยก่อนรวยแล้วจะซื้ออะไรยังไงก็ไม่อดสร้างสุขภาพชีวิตที่ดีใช้ความสุขกับชีวิตที่มีไม่ต้องทนกับความทุกข์ที่มีให้รวยเฮงต่อไปทุกปีเลือกแต่สิ่งที่ดีที่ดี ให้ทุกปีที่นั้นมีป่าป่าให้ทุกปีที่นั้นมีมามาให้ทุกปีที่นั้นคงลาลาให้ชีวิตที่นั้นชื่นชีวาให้ทุกพรนานานั้นมีจริงขอทุกสรรพสิ่ง